สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็โคตรหนาวเลยทุกคน จริงๆมันไม่หนาวเท่าไหร่หรอกวันนี้ตอนนี้ประมาณ-3ครับ แต่ว่าหิมะเนี่ยมันเพิ่งมาตกหนักวันนี้วันแรกนะ แล้วก็ทั้งอาทิตย์นี้เกือบทั้งอาทิตย์เลยครับจะหิมะตก พรุ่งนี้เห็นว่าในแอปอากาศเนี่ยแจ้งเตือนนะว่า จะมีพายุหิมะเข้านะ ซึ่งพรุ่งนี้ผมต้องเอาคันนี้นะครับ ไปใส่ปั๊มลมตั้ง400กว่าโลทุกคน แล้วดูสภาพอากาศดิ คือ ต้องดูคืนนี้ครับว่าถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะ ถ้ามันหนาวแล้วแบบฝนตกถนนเปียกเงี้ย แล้วถ้าเช้ามืดมันเย็นนะครับ มันจะเป็น black ice นะ ก็คือเป็นถนนแบบใสๆเรามองไม่เห็นน้ำแข็งครับ ซึ่งอันตรายมากถ้าแดดไม่ออกเนี่ยเรามองแทบไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็ เห็นว่า เท่าไหร่นะ วันศุกร์เสาร์นี้ไหมเสาร์ที่นี่เนาะ อากาศจะติดลบไปถึง 20 องศาเลยนะครับ ค่อนข้างเย็นมากเลยนะ นี่ก็ยังไม่รู้เลย ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้อากาศแย่เกินไป ก็อาจจะไม่ไปครับ เอา safety ไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวต้องดูสภาพถนนแล้วก็เช็คแอปอากาศอีกทีครับว่าพายุไปทางไหนนะ แต่ส่วนมากจะมาจากทางตะวันตกมุ่งหน้าทางตะวันออกครับ ซึ่ง หัวเปล่าด้วยนะ ขับรถบนหิมะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารถพวกนี้มันออกแบบสำหรับลากของหนักๆเนาะ ยิ่งโหลดหนักยิ่งขับง่ายฮะในหน้าหิมะนะ มันอาจจะดูสวยสำหรับคนปกตินะครับ แต่ว่าเนี่ยคือนรกบนดินของอาชีพขับรถบรรทุกเลยครับ ก็คือสภาพอากาศอย่างนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าปีนี้จะไม่ค่อยมีด้วยนะหิมะ เหมือนปีที่แล้วนี่น้อยมาก แต่ว่าเย็นๆเฉยๆครับ แต่ว่าเนี่ยช่วงประมาณมกรากุมภาเนี่ยกำลังหนักเลยฮะ แล้วมันจะเริ่มไปทรายทีประมาณเดือน เมษาครับ ประมาณเมษาแถวๆนี้บางทีพฤษภาก็ยังมีหิมะอยู่นะ แต่ว่าเนี่ย ปกติมันจะมาไวกว่านี้หิมะ แต่ว่า ปีนี้มาค่อนข้างช้านี่หลังปีใหม่แล้ว อันนี้ก็หลังจากที่เราไปตรวจสภาพเมื่อวานนะทุกคนก็ จะเติมน้ำยานะครับ น้ำยาค่อนข้างต่ำน้ำยาล้างกระจกที่ทุกคนเห็นเนี่ยติดลบได้ถึง 20 ฟาเรนไฮต์นะครับ หรือประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ-30 พูดไปปากก็เริ่มแข็งแล้วครับ ประมาณ-30 กว่าองศานะครับ น้ำยาล้างกระจกเราต้องใช้แบบนี้นะทุกคน ซึ่งสำคัญมากครับ เราต้องพกติดรถไว้ตลอด เพราะว่าเราจะใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถนนเนี่ยเขาฉีดน้ำยานะ บางทีเขาโรยเกลือไงครับ เป็นเกลือเคมีอ่ะ แล้วเวลาที่รถวิ่งอ่ะ มันเอาละอองน้ำขึ้นมาบนกระจกเราครับ แล้วมันจะแห้งปุ๊บมันจะเป็นคราบขาวๆทำให้เรามองไม่เห็น เราต้องทำการล้างปัดอยู่ตลอด ซึ่งน้ำยาเนี้ยต้องพกสำรองไว้เลยครับ หน้าหนาวเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะมาเติม เดี๋ยวเติมน้ำยาหล่อเย็นก่อน นี่มือผมเริ่มแข็งแล้วนี่เริ่มไม่รู้สึกแล้ว ส่วนปากเนี่ยแข็งมาตั้งนานแล้วครับ อันนี้ก็เป็น น้ำยาหล่อเย็นนะทุกคนหรือว่าน้ำยาอีหม้อน้ำอะครับ อันนี้ก็เป็นแบบกันแข็งนะ ส่วนน้ำยาในถังน้ำมันดีเซลก็จะใช้เป็นน้ำยาแบบนี้ครับ นี่ฮะที่เราผสมเข้าไปนะครับสำหรับน้ำมันดีเซลในถังนะเพื่อไม่ให้น้ำมันจับตัวเป็นเจลนะครับไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเจลแบบ เดี๋ยวมั่นใจนะว่าไม่เติมผิด โอเค เดี๋ยวเติมผิดงานเข้าเลยเพราะว่าซื้อมาสำรองไว้หลายกระปุกอยู่ครับน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาผสมถังน้ำมันแล้วก็น้ำยาล้างกระจก ทุกคนดูเลยหิมะดูดิติดเท้า เห็นไหม แบบนี้ก็กำลังลื่นนะทุกคนมันยิ่งกว่าถ้าใครเคยขับรถในหน้าฝนนะเวลามันเหยียบน้ำใช่ไหมอันนั้นว่าอันตรายแล้วบนหิมะอันตรายกว่านะครับบางทีนะเป็นขุยๆอ่ะแล้วเราวิ่งนะสะบัดเลยเมื่อวันนี้ผมพาแม่บ้านไปสอบ สัญชาติมา เห็นรถล่วงข้างถนนหลายคันเลยครับรถกลิ้งข้างถนนนะ เสียหลักเมื่อกี้หน้าบ้านก็มีคันหนึ่งตรงนู้นอ่ะ ทำไมมันเป็นสีส้มวะ For heavy duty engine coming โอเค ปกติมันจะเป็นสีแดงๆ อันนี้เป็นแบบผสมแล้วนะทุกคน50-50เราไม่ต้องผสมน้ำอีกทีนะครับเขามิกซ์มาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ดู สภาพอากาศ รถเก๋งที่ผมไปจอดตรงนู้นเพราะว่า ผมถอยหลังไม่ได้ <laughs> มันลื่นตรงนี้ครับก็เลยต้องเอาเข้าไปจอดใต้นั้นก่อนนะเดี๋ยวรอให้หิมะละลายพรุ่งนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่ารถจะถอยออกหน้าบ้านได้ไหมถ้ามันไปไม่ได้ผมก็จะยังเลื่อนนัดไปก่อนครับ เพราะว่าเนี่ยเวลามันละลายเป็นน้ำอย่างนี้นะตรงผ้าเบรกบางทีนะครับมันมีน้ำไปขังแล้วพอตกดึกปุ๊บอุณหภูมิรถกระทันหันเนี่ยร่วงลงเนี่ยบางทีเบรกล็อกครับสังเกตมือผมแดงเลยเห็นไหม เบรกตรงนี้ล็อกแข็งแข็งเลยมันเป็นน้ำแข็งอะนะ ก็ ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงเดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้ครับว่าอากาศมันจะร่วงเยอะขนาดไหน ก็เป็นไปได้ก็ หน้าหนาวนี้ก็จะใช้รถขับ4นะครับไม่งั้น รถขับ2ค่อนข้างลำบากครับผม ลื่นไถล เนี่ยเห็นไหมพอรถเหยียบบนอย่างเงี้ยทุกคนพอมันเริ่มเป็นอย่างงี้ได้ปะถ้ามันเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิลบปุ๊บอะมันจะเป็นน้ำแข็งใสๆเลย บางทีเนี่ยเห็นไหมถนนเปียกๆเงี้ยแล้วพอเป็นน้ำแข็งใสๆปุ๊บพอตกกลางคืนหิมะตกมาถมอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนปุยอย่างงี้นะครับยังไม่ลื่นเท่าไหร่แต่ที่ไหนได้ข้างใต้เนี่ยเป็นน้ำแข็งใสๆเนี่ยที่คนแบบว่ามักจะ พลาดบ่อยนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเหมือน black ice อย่างเงี้ยคือมองไม่เห็นน้ำแข็งมองไม่เห็น ว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งบางๆอะเนี่ย บางทีแบบวิ่งเร็วๆเงี้ยครับเสียหลักโดยไม่รู้ตัวเลย เวลาถลายแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับบังคับไม่ได้เลย ไปอย่างเดียว เมื่อกี้ผมเข้าบ้านมาผมเห็นรถร่วงตรงนู้นคันหนึ่ง ริมถนน ไม่อยากนึกภาพทุกคนศุกร์เสาร์นี้ลบ20สูงสุดของวันศุกร์เสาร์นี้ก็ สูงสุดที่เท่าไหร่ประมาณลบเกือบลบ10ครับ แล้วก็กลางคืนอาจจะร่วงไปถึงลบ20อะไรเงี้ย ก็คือจะเย็นทั้งอาทิตย์นะส่วนอาทิตย์ต่อไปยังไม่รู้ครับ น้ำยาล้างกระจกก็หมด เห็นไหมทุกคนหน้าหนาวอ่ะลำบากจริงครับอาชีพเนี้ย มันดูสบายก็จริงนะหน้าร้อนอ่ะ แต่ว่าส่วนมากปัญหาจะเดียวกับหน้าหนาวเยอะกว่าครับเพราะว่าปีนึงจะหนาวมากกว่าร้อนนะ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงครับทำไมในอเมริกาส่วนมากอาชีพพวกนี้ถึงจ่ายค่อนข้างดีครับเพราะว่า มันมีความเสี่ยงสูงมากจริงๆโดยเฉพาะหน้าหิมะครับมันจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถมั่งเกี่ยวกับถนนมั่งอะไรเงี้ย สภาพอากาศ ทำให้มีค่าตอบแทนที่ค่อนข้างดี รถเล็กรถอะไรก็จะใช้น้ำยาเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยกันแข็ง ถ้าผมเคยใส่น้ำไปนะ หน้าหนาวใช้ไม่หมดครับ ระบบท่อข้างในแข็งหมดเลยครับถ้าใส่เป็นน้ำยาธรรมดานะ สายลมก็ต้อง ใส่แอลกอฮอล์นะ เพื่อไม่ให้น้ำในระบบลมเป็นจับตัวนะครับ ก็นานๆทีก็จะใส่แอลกอฮอล์เข้าไป มือผมแข็งแล้วอ่ะ ไม่เริ่มไม่รู้สึกแล้ว แต่ส่วนปากเนี่ยแข็งมานานแล้วครับ มาก ไม่ใช่เลยที่รีบพูดอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ปากจะแข็งรีบพูดก่อนที่มันจะเริ่มแข็งแล้วมันจะไม่รู้สึก นึกว่าเติมช่องผิด ถ้าล่วงมาเมื่อกี้ถ้าลื่นนะกระแทกเข้า โอเคเดี๋ยวเราจะปิด ฝานี่ค่อนข้างหนักเลยทุกคน ลืมปลดตัวล็อก หนักนะ ตะคริวกิน เอาเท้ายันไว้แล้วมันเป็นน้ำแข็งใต้รองเท้าแม่งลื่น ตะคริวกิน เดี๋ยวลองตาร์ทดูหน่อยว่าหนาวๆนี้ติดไหม โคตรเย็นเลยครับอากาศ ดูหิมะเริ่มมาอีกแล้วเขาว่าคืนนี้ตกทั้งคืนเลย ยันพรุ่งนี้อะครับยันเย็นอะ เห็นว่าหิมะจะสูงวันนี้จะสูงประมาณเท่าไหร่อ่ะ3 ถึง 7 นิ้ว 7 นิ้วก็
พรุ่งนี้เด็กอาจจะไม่มีโรงเรียน
พรุ่งนี้โรงเรียนจะปิดใช่ไหม
อาจจะปิด
เพราะว่าอากาศจะแย่โรงเรียนก็จะปิด
ใช่ อันตรายต่อเด็ก
ใช่ใช่
นั่งสกูลบัสอย่างเงี้ย
เพราะว่า ถ้ามันหนาวอย่างเดียวโอเคแต่ถ้ามันมีลมด้วยอ่ะผมก็อาจจะไม่ไปเพราะว่าหัวเปล่าอ่ะเวลาแตะเบรกนิดเดียวอ่ะ ล้อมันจะล็อกเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ ดูเมื่อวานเช็ดนี่เงาไหมปัด เมื่อวานปัดออก เหลือแต่เลข VIN number รถไว้ เพราะเวลาที่มันหนาวๆจะจัดเนี่ยครับ โรงเรียนเนี่ยจะปิดแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าอยู่รัฐไหนนะเมื่อก่อนผมอาศัยกันอยู่ทางเหนือ เรื่องหิมะเรื่องหนาวเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับหนาวแค่ไหนโรงเรียนก็ยังเปิดแต่ทางโซนใต้ๆเนี่ยครับคือคนอเมริกันเหมือนประเทศเดียวกันก็จริงนะทุกคนแต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ครับมันเหมือนคนละประเทศคือทางใต้ไม่ค่อยมีหิมะเมื่อไหร่มีหิมะตกหนึ่งอุบัติเหตุจะเกิดเยอะคนจะรู้สึกตื่นเพราะว่าแบบโรงเรียนอาจจะปิดอะไรเงี้ยอย่างตรงเนี้ย หิมะนิดหน่อยเขาก็ปิดแล้วครับไม่เหมือนภาคเหนือที่ผมเคยอาศัยอยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้ตกหนักกว่านี้อีกตกเป็นเรื่องปกติอะโรงเรียนก็ยังเปิดปกติครับ ผู้คนเขาชินกันชินกับหิมะอะไรเงี้ย แต่ละโซนของประเทศก็ มีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะสภาพ ธรรมชาติอะไรเงี้ย เนี่ย แต่ส่วนมากทางโซนกลางที่ผมวิ่งงานเนี่ยมัน Midwest ใช่ไหมมันเป็นพื้นเรียบๆครับ เวลาที่มันมีหิมะถนนเป็นน้ำแข็งอ่ะมันโอเค แต่เมื่อไหร่ถ้ามันมีลมอ่ะ ลมมันผลักรถครับ ยิ่งพวกหางไอ้พื้นหางอะไรนะ หางตู้แห้งตู้เย็นเนี่ย มันรับลมเต็มๆเลยครับ ถ้ามีลมเยอะๆเข้าอ่ะ ถ้ารถไม่มีน้ำหนักนะ รถปัดเลยครับ หางปัด แต่ถ้ามีน้ำหนักกดไว้อ่ะ มันก็จะช่วยทำให้นิ่งขึ้นครับในหน้าหนาว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเช็คสภาพลมว่าความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ ส่วนเรื่องอากาศนี่หนาวแน่นอนอยู่แล้วพวกเนี้ยก็น่าทุกคน ดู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  อุ้ยมันหลุดพอดีเลย พอเดินไปเดินไปดูนะดูนะ
ตากล้องตากล้อง
แต่ว่าเวลาใส่ทำงานนะครับ ต้องไปหาซื้อกางเกงหรือชุดคลุมนะ ที่มันเป็นกันน้ำทุกคนเพราะบางทีอ่ะ เราต้องลงมาทำงานข้างนอกครับ ถ้ากางเกงยีนนะมันโซกน้ำไว้หรือเราคุกเข่าอย่างเงี้ย แล้วมันเปียกนะ จะโคตรเย็นเลยทุกคนมันจะเย็นเข้าเนื้อเลย เกงในก็ต้องใส่เป็นแบบขายาวนะครับ มีเกงในธรรมดาก่อนแล้วก็เป็นเกงในขายาวใส่ก่อนกางเกงยีน เพราะว่าเวลาลมเข้าทุกคนเกงยีนเอาไม่อยู่ครับ มันจะเย็นไปจนบางทีจะฉี่หาไม่เจอทุกคน หายหมดเลย เย็นจัดบางทีฉี่เสร็จทุกคนเลยต้องคอยเด็ดด้วยนะ เด็ดออกเวลาฉี่เสร็จอะ <laughs> เอาจริงๆ เวลายืนข้างรถเนี่ย ควันขึ้นเลยนะ ฉี่ออกหรืออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นไออุ่นออกจากร่างกายไง ดูดิดูหิมะดูความสวยนะ นี่เขาเรียกว่าสวยอันตรายครับ นี่ กิจกรรมหนึ่งของเด็กหน้าหนาวทุกคน เขาจะเอาไอ้นั่นอ่ะ เหมือนถาดอ่ะ ให้เด็กนั่งอ่ะ แล้วก็ไปหาเนินเขาsledding
Sled
อ่ะ แล้วก็ให้ไหลลงมาไหลโคตรเร็วเลยผมเคยไปเล่นเสียวเหมือนกันนะเล่นกับลูกอ่ะ สนุกครับ แต่โอเคทุกคน ผมขอตัวเพียงเท่านี้นะ ไม่ไหวแล้ว ปากเปิดหูเจ็บหมดแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้ว